What do you think? There you go.
By the way, I heard you've been asking. So am I. The only way to find my love.
แต่งหน้าเสร็จแล้วเนี่ยก็ถ้ายังไม่อยากกลับบ้านนิวก็มาดูร้านนี้ประจำร้านพี่ต่อย ร้านประจำเลยมาดูกัน
Simply let this be, yeah. By the way, seen you in passing. Truth
เนี่ยค่ะพี่ต่อยที่นิวมาซื้อเครื่องสำอางอยู่บ่อยของแท้ทั้งร้านเลยค่ะแล้วพี่ต่อยใจดีมากๆขายถูกด้วย นิวอยากได้ blush on พี่ต่อยช่วยแนะนำหน่อย
Oh, if I could. Simple remedy, yeah.
แค่อย่างบางครั้งตัวไหนที่นิวแบบว่าไม่ค่อยได้หาข้อมูลเงี้ยนิวก็ถามข้อมูลจากพี่ต่อยได้เลยพี่ต่อยก็แนะนำดีมากว่าตัวนี้ตัวนี้ใช้ดีใช้กับเหมาะกับผิวหน้าสีอะไร เนี่ยก็สามารถถามข้อมูลกับพี่ต่อยได้เลย นี่แล้วก็มาดูเครื่องสำอางนะคะก็จะเป็นเครื่องสำอาง import ทั้งหมดเลยของแท้ อย่างนี้ก็ตัวเป็น eyeshadow palette ของ Sleek ก็ช่างแต่งหน้าส่วนใหญ่ก็ใช้ของ Sleek กันเยอะเหมือนกันเพราะว่าสีค่อนข้างครบวงจรอะเนาะแบบว่าสามารถแต่งได้หลายลุคมากเลย เครื่องสำอางเนี่ยก็เป็นของคู่กับผู้หญิงอยู่แล้วเนาะยังไง แบบก็มาว่างๆก็แบบแวะมาดูได้อยู่ตรงที่พาซิโอสุขา3ร้านพี่ต่อยคอสเมติกนะคะเดินเข้ามาในตรงห้องแอร์เลยก็จะเจอเลยนะคะ เนี่ยนิวชอบแบบว่ามาดูแล้วก็ขอพี่ต่อยแบบว่าเออเนี่ยตัวไหนดีบ้างแล้วก็ มาลอง test ดู
I can't do anything without you. Can't do anything with you. You drive me crazy, but I love you. You make me lazy, but I love you. I want to hit you, but then I kiss you. Want to kill you, but then I miss you. You drive me crazy, but I love you. You make
ว่างๆเดี๋ยวมาดูใหม่นะขอบคุณมากเลยรถเยอะมากค่ะแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถามว่าตอนนี้พอใจไหม มันแค่เริ่มต้นนิดนึงแล้วคนที่รู้จักเรายังไม่ได้กว้างขวางขนาดนั้นนะคะมันก็แค่แบบในโซเชียลแบบนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วในอนาคตเนี่ยก็อยากเป็น ช่างแต่งหน้าด้วยแล้วก็ทำแบรนด์เครื่องสำอางของตัวเองคืออันเนี้ยอยากทำตั้งนานแล้วแต่เราก็แบบกลัวทำไปแล้วแบบว่ามันแป๊กหรือเปล่าเราก็แบบโอเครออีกหน่อยแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยทำแบรนด์เครื่องสำอางของตัวเองเพราะว่าถ้าเกิดเรารู้จักการใช้วิธีใช้เครื่องสำอางเนี่ยเราคิดว่าเราน่าจะทำเครื่องสำอางออกมาให้ตอบโจทย์ทุกๆคนได้ดีเหมือนกันใช่แรงบันดาลใจเหรอเราคิดว่าเราเป็นคนแบบว่าไม่รอโอกาสอะ ถ้าเรามีโอกาสเราก็คือ วิ่งเข้าไปหามันเลยถ้าเรามีโอกาสนะตอนนี้เราก็เข้าไปทำเลยเราชอบอะไรเราก็เริ่มต้นตอนนี้เราก็ได้ก่อนใคร เราคิดว่าเนี่ยแหละในสิ่งที่เราค้นพบตัวเองเจอแล้วเราก็ทำต่อไปถึงแม้เรากลัวเราก็จะทำทั้งที่เรากลัวนี่แหละแต่ว่าคนที่กลัวอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่ได้ทำ ใช่ยิ่งเราฝึกฝนมากเท่าไหร่เงี้ยเราก็ความกลัวของเราอ่ะจะน้อยลง ก็อยากจะบอกว่าความสามารถพิเศษเนี่ยมันมีอยู่แล้วทุกคนมีอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะ ค้นพบเมื่อไหร่ความสามารถพิเศษเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเรียนเลยเราเนี่ยไปเรียนทั้งร้องเพลงเรียนเต้นเรียน acting เรียนมาเยอะมากแต่ว่าสุดท้ายแล้ว เฮ้ยความสามารถเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเรียนมันอยู่ในตัวแล้วบางทีเราทำแล้วเรามีความสุขเราแต่งหน้าให้ลูกค้าแล้วเราอมยิ้มเวลาเขาสวยนั่นแหละคือสิ่งที่เรารักใช่ อย่างคนที่ ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็เราลองสำรวจดูว่ากลับมาบ้านเนี่ยเรา ทำอะไรเยอะที่สุด เราอยู่กับสิ่งไหนเยอะที่สุดแล้วก็ลองหยิบมาเป็นความชอบ จากความชอบมาฝึกฝนเป็นอาชีพได้ จับแปรงแต่งหน้าตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะแต่งหน้าน้องคนนู้นแต่งหน้าเพื่อนแต่งหน้างานนู้นงานนี้แต่งก็เราเริ่มจากการแต่งหน้าฟรีมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอเราได้ประสบการณ์ตรงนั้นเราก็ค่อยอัพราคาไปเรื่อยๆใช่ถ้าเกิดใครสนใจผลงานของนินิวนะคะก็สามารถติดตามได้ใน IG นินิวโยปังพิมพ์ติดกันเลยแล้วก็ใน Facebook Fanpage แล้วก็ LINE นินิวโยปังเหมือนกันหรือไม่ก็ search ทาง Google ก็ได้ jeban นินิวโยปังก็จะขึ้นเป็น เว็บไซต์ของเราเลย
และนี่คือเรื่องราวความรัก ความชอบในการแต่งหน้า จนกลายมาเป็นการสร้างรายได้ให้กับตนเอง กับความสุขที่ได้เห็นคนรอบข้างมีใบหน้าที่สวยงาม เพิ่มความมั่นใจให้กับพวกเขาเหล่านั้น และเธอคนนี้ก็ยังคงทำมันต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าความฝันของเธอจะกลายเป็นจริง หวังว่าความสุขในการสร้างฝันของเธอคนนี้ จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคน และสัปดาห์หน้า Who I Am คนต่อไปจะเป็นใครนั้น ติดตามได้ทุกวันอังคาร ตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มเป็นต้นไป ทางช่อง True Vision 54 และ 70 กับ Block A Entertain Your Brain.
Just so dull, I wanna And you're right. I wanna be where you are. Run the bases in the back of your car. I wanna see what you see. Just pretend for tonight that you want me. Lady, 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 I've been talking kinda crazy, but I'm talking if you're listening. So lady, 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 have you thought about me lately? 'Cause I'm tired.